สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจที่ไม่ใช้ตนหายใจนะครับ
สวัสดีครับผมพีเคทีวีนะครับ
อะไรของมันวะ
พีเคทีวีนะครับ
และใครเนี่ย
ไอ้นั่น
<laughs> ไม่ต้องอะไร
<laughs> บ้าเปล่าเนี่ย
อยู่นี่เขาก็ หยุดไหมอ๋อหยุดแล้วครับเมื่อกี้เขาเมาเหล้านะครับ
โอ้
ไปกินเหล้ามาสัก 2-3 แก้วก็หายตดแล้วนะครับ
เจอาเนี่ยมันฤดูร้อนนะเสียชีวิตแบบนี้มันไหม
กูหนาว
ไม่สุภาพเอาเสียเลย
บ่อน้ำ <laughs> ไปแล้ว
ต้นไม้สวยๆเป็นแฟนกับฉันนะ
ใคร
โอ้ฉันรักนาย
ตกน้ำปะเนี่ยโอ้โหไม่ตก
พี่
เอ้ย โซดาเกมเมอร์ครับดูดิครับ
แล้ว
คนหนาวหลงฤดูฮะ
โอ้ย อะไรครับ
เอากองตูดทำไม
ทำอะไรครับเอาทำดูเขาทำอะไรครับ
เดี๋ยวแป๊บ
เอาละครับ60 ปีผ่านไปเขายังขุนไม่ได้เลยครับ
โอ้ยเอาบักหวานจริงนึกว่าจะมันบักสลา
เอาตามที่พอใจ
สำเนียง
เตะว่า
ชิตเลยนะ
เอาละครับ
เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนหลวงอะ
<laughs>
เราก็เป็นชาวอีสานพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็จะพยายามพูดไทยนะ
โอ้พูดไทยได้อยู่ดี แต่แล้วครับ ก็ผมก็เจอต้นเห็ดอำมหิตไม่ใช่อำมหิต
แกะจ้าแกะแกะจ้าแกะ
อะไรเป็นอะไรกับ โอ้คนนั้นก็บ้ามาก
โอ้ ไม่ถูกกับแกะขนาดนั้นเลยแหละ นี่นะครับ <laughs> มาดูคนเมาเหล้าไม่ถูกกับแกะนะครับ แกไปทำอะไรให้60อะไรครับคุณเจ
อะไรเลย
ถือมืออย่างนี้ครับกูวิ่งแล้วครับถือมืออย่างนี้
ปืนอะไรอะ
อ๋อโอ้โอ้โอ้
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะเนี่ย
อยู่ไหนครับอยู่ทุกคนอยู่ไหนวะ
โอ้สวัสดี
อ๋อสวัสดี
เฮลมี
ยังมีอะไรอะ
เอาละครับเขากำลังจมน้ำนะครับเราจะไปช่วยให้เขา
I have a pain I have a ลูกไก่
เราจะไป เราจะไปช่วย
ตาย
แล้วเราไอ้เหี้ย
โอเคมองหน้านะครับ วาระสุดท้ายของมึง
ทำเลยทำอะไรไม่บอก
เอ้ยมึงถือว่ามึงถือดาบมึงอย่าคิดว่ามึงเก่งนะเว้ย
ใช่ใช่มึงถือดาบจะคิดว่ามึงเก่ง
เอาเอ้ย กูจะตาย
เฮ้ยมันเจ็บกูเลือดหลอดอาหาร
ไอ้ชิต ไอ้
โอ้ยชิด
โอ้ย
โอ้ย
ไฟกูเกือบเก็บ
มึงจะมานะ
ออกสำเนียงอีกแล้ว
อย่าคิดว่ามึงเก่ง
โอ้ยมึงออกจากห้องเลยไป
เป็นไรกับ คนถูกอะไรกันนะ
เฮ้ยเก็บวะ
เออแม่ง กูไปอยู่แล้วนะสูไปแล้ว
ใครเก็บวะ
What the fuck ไม่
อะไรล่ะฮะ พวกนี้มันบ้า
รวย
เดี๋ยวกูรวยเหรอ
ใครเก็บของ
โอ้โหไม่ตามตัวสามคนกูจะรอดไหมเนี่ย
ไม่ฮะผมไม่ได้ไปตามมาตีฮะ
ใครเก็บของกูว่ามึงบอกมาเดี๋ยวนี้
บักสุดา
ครวย
เดี๋ยว
อุ้ย
โอ้โหคุยน้ำไผ่มา
อยู่ห้องเลยไป
ก็เถอะ
นะครับ
หลานกูว่าแล้ว
โซดาโซดาจะมาอย่าวิ่งนะ
อย่าวิ่งอะไรครับดูสิครับแม่งมาเป็นเปลือกนะครับ
ปวดขา ปวดขา ผมเลิกถือดาบละผมเลิกถือดาบละ
เลิกถือดาบ
เลิกถือละ
กูถือไอ้ก็ได้
ไม่ถือดาบแต่กูถือ stick ครับ โอ้ย stick
จิ๊บหาย
fuck you ไอเขียน fuck ไอเขียน fuck ปากกาไป
อะไรวะ ไอ้หัวดาก้อนเหรอโอ้โห
ไออาเอ้ยเขียน fuck
กูที่อะไรเนี่ย
กูออกจากเกมเรียบร้อย
ใครออกครับใครออกครับ
แบ
กูนี่แหละ
ตบอลเหรอ
มีคน
เรียบร้อย
ออกครับมีคนออกคนครับ
เอาของกูคืนมา
โอ้โหผู้ชายมา stick ก็ซุ่มเลย
เคแบบ
ชิบหายเลือดกูเลือดกู
อย่า บอกภาษาอีสานนะ
ไอเดียว่าภาษาอีสาน
เอาครับชีแกนชีแกน กินอ้อยกิน เอาละครับคุณ
ไอ้มันกินไม่ได้
คนบ้าครับร้องเมื่อกี้เนี่ย
ใครก็ได้ช่วยเอาดินกบ
บ้าเปล่าครับ ผมไม่เคยเห็นคนบ้าขนาดนี้นะครับ
หลุมฝังศพ กูด้วยนะ
โอ้โหสุดยอดทุกคนอยู่ไหนไม่ใช่
จ้ะไปจัดไป
คนอยู่ไหน อ๋อ
อ๋อนั่นไงนั่นไง
อย่าเพิ่งมาเก็บของผมนะครับโคดาก็
อ๋อดูดิยืนนิ่งเฉยเลย
โซดา
เอาละครับ
โซดาครับผมฆ่าตัวตายนะอย่ามาเก็บของผมนะ
ว่าไอ้โง่เอ้ย
อย่าฆ่าตัวตาย
โอเคของกูอยู่นี่
อะไรฮะ
อะไรเนี่ย
โอ้โหมึงเขียนคุยเลยเหรอ คุยแม่งเต็มเลย KUY
วาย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 
เดี๋ยวกูจะเขียนไปให้ เดี๋ยวกูจะเขียนไปให้ยูได้มั่งเอ้ย
เฮ้ยมึงเลิกยืน
ตีกู
มึง
เจอบล็อกดิน
เลิกยืนตัวตรงกันนะ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
เดี๋ยวบอกไม่กู
โอ้ยมาแรงแสกกลางมาแรงแสกกลาง
เจอบล็อกดิน
โอเคฮะ พวกมึง
อะไร
ให้มึงจะโง่ทำไมเนี่ยโซดา
จะเล่นบ้าๆกันอีกนาน
เก่งเก่งเก่งกูเก่ง
เอาของกูคืนมา
ไอ้มึงไม่มีของไอ้สัส
ใจเย็น
กูใจเย็นนะพี่น้
โซดา
ไม่ใจเย็นนะพี่น้อง
นะครับ
ครับ
มึงไม่ใจเย็นมึงไฟกับกูครับ
เต้ครับโอ้โหไปแล้วครับกูไม่อยู่แล้วเอาละครับเราจะมาดูใบแป้งนะครับโอ้โห
ไฟแป้ง
เริ่มขึ้นแล้ว
เอาละครับ
แจ้งหน่อย
เอาละครับไอ้เป้งมาแล้วครับสติ๊กครับมาสติ๊กโอ้โหตีติงจังเลยโอ้โหทำไมกูนั่นแต่เสียงด้วยวะ
ไปจ้ะ
เอาละครับเอาละครับเอาละครับใบแป้งเริ่มขึ้น
โอ้ยแป้งพี่แป้งพี่แป้งผมลืมว่า
ตีหัวเลย เย้ตุ้ม
พี่ชัวร์ไหม
เฮ้ย โห ไปซื้อที่ตลาดสิไอ้ควาย
ชัวร์ไหม
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
แถวนี้ไม่มีตลาด
มันมีทั่ว
ผมว่าเราเลิกฆ่าแกงกันแล้วมาประจนภัยกันแบบดีๆดีกว่า
แกงอะไรมึงยังไม่มีหม้อ
เออมึงพูดเข้าไป
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
เออตอนนี้นะครับ โซดานะครับก็ออกเสียงภาษาสำเนียงของเราออกมาเต็มปากเลยนะครับว่า
โอ้ย
มันมาแล้วนะครับ โอ้
ตลก
สุดยอด
ตลกจริงนะ
เอ
เฮ้ยเดี๋ยว้นี่เรามาแคสเกมหรือเรามาเล่นตลกกันเนี่ย
ย
เล่นตลกคาเฟ่
โอ้ตอนนี้กูเจออีเห็ดดอก
กูเห็นดอก
ดอกทอง
ใช่
แม่งไม่รู้กูจะกระโดดทำไมไม่กระโดดก็เสีย
กระเดิด กระเดิดแปลว่าอะไรนะ
กระเดิดคืออะไรอะ ใครก็ได้ช่วยบอกผมที
อะไรคือเห็ดดอก
กูกระเดิดคือเห็ดดอกอะ โอ้ทำเห็ดหล่นมันก็ไม่บอกกูจะได้มาเก็บตามป่า โอ้
แต่ผมก็ขุดเห็ดด้วยความเร็วสูงอย่างกับ The Flash
ความเร็วสูง
ความเร็วสูงอย่างกับ The Flash ที่ไม่ใช่ออกซิเจนหายใจใช้ตดหายใจนะครับ
โอ้โหเลยครับ
อ้าวไอ้
เดี๋ยวโอ้คุณตายได้ไงเนี่ย
PKTV เอ้ย
โอ้คุณตายได้ไงเนี่ย
เอาละครับก็ผมก็จะตัดคลิปไปนะครับตอนที่ ผมได้ของนะครับตัดคลิปเลยเราก็มาถึงนะครับยังไม่ตัดคลิปเลย
เราก็มาฆ่าไอ้
โย
เอาของกูมา
เนี่ยนะครับ
มึงก็ไปเอาดิ
เจอกันอีก
ของกู
3 วิข้างหน้า
อีลาเบิร์ดอีลาเบิร์ด
แม่งกูเลิกเล่นแล้วนะกูจะไปเล่นเทอราเรียไอ้สัส
เล่นเทอร์เรียเปล่า
เล่นไหมไปโหลดดีไอ้ควาย
เจอ กันอีก3วิข้างหน้านะคะ
ไม่มีเน็ต
ไปโหลดในพอดีครับ มี43 9ไหมครับ
เอาละครับเดี๋ยวผมจะให้ดาบเขานะครับ
คนคงถามว่าเฮ้ย
เพื่อเป็นงานมงคลนะครับ
คงถามไอ้
ไม้กูอีกไอ้สัตว์
สติ๊กครับเอาไม้สติ๊ก
คนคงถามว่าไอ้เหี้ย
โอ้ ดาบกูไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับดาบกูไม่ได้อีเทงปลงตรงเทง
ไปโห ลดเกมไฟพอ
นี่เหรอ
ขนาดนี้นะ ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับเอานะครับไปครับกำลังตีกัน660องศาตีลังกา660องศา แถมตีลังกา660องศาเตะไป360องศาแถมใส่ลูก660องศาแม่งกูพูดไปแล้ว
มึงสามารถอะไรนักหนาวะ
เชี่ย
จะมาตีมึงอะ
ถ้ามึงจะ360องศากูแค่200ก็พอ
เอาตี
ไปบุก
เก่งเลยเก่งเลย
แน่จริงอย่าใช้ไม้ครับแน่จริงอย่าใช้ดาบฮะ
กูใช้ขวานก็ได้ครับ
โอ้ แน่จริงอย่าใช้อุปกรณ์ครับใช้มือต่อมือ
เดี๋ยวผมจะพาไปดู map ไททันที่ผมลงเลยนะครับก็มาถึง map ไททันที่ผมลงไว้นั่นนะ
ไหนไททันยังไง
ไอ้เชี่ย
ซอมบี้ไอ้ควายเอ้ยซอมบี้เล็กก็มีครับ
นี่ไอ้
แล้วมันจะไปอ๋อจื้ออื้อไอตัวเล็กเนี่ย
เกิดไททัน
ควายเอ้ยควายเอ้ยควายเอ้ย
ว่าไททันเหรอ ว้า เสียใจอะเราไม่มีโอกาสรอดแล้วซะเลยนี่เลยหมู่บ้านของเอเลน เฮ้ยมึงลงไปได้ไงไอสัตว์อูกาลิโก
ใช่
มันไม่ใช่ชื่อ
นั่นแหละครับลงอย่างนั้นแหละครับมันไม่ตายครับลงอย่างนั้นแหละครับ
จะบอกว่า
แต่นายอาไปไหนครับ
จะบอกว่ามันไม่ชื่อเอเลนชื่อตัวเย็น
ปิดกำแพงครับ
ชื่อตัว
ยี่เป่งแล้วไงมึงลงยังไงวะนี่
นี่นะครับโอ้โห ไปไหน
นายในห้องน้ำทราย
ถ้าเราลงหมอดไททันนะฮะก็
อย่า
จะมันเลยนะ
จ้า
ถ้าเราลงแบบบอดไททันมันก็ตาย
ซอมบี้ฆ่าตายนะครับ
Hello baby.
มึงเล่นอย่างนี้กับกูเลยนะ
What the fuck?
โอเคเราจะฆ่าตัวตายด้วยการคิดสั้นนะครับโอ้
ไว้นำมึงหมดเลย
ไปแล้วกู
ว่ากับแม่
เดี๋ยวครับ
อ้าผมเพิ่งรู้เนี่ย
อ๋อ
มึงลงไปหาเพื่อนมึงไป
โอ้ ซอมบี้เป็นเปรี้ยวเลย
ชิปหาย one
มึงอย่าพูดภาษาเราเต็มปากนะเว้ย
two ตาม
ตอนนี้กูรอดแล้ว
อะไรครับ
เพื่อน
เว้ย
มึงตามหลัง
อะไรเหรอ What the fuck What
ไม่มีอาหารกินเลยเหรอ
หลบแป๊บหลบแป๊บหลบ
ใช่ไหม
เปิด
ไหนนี่
What เอเลนเอเลนเอเลนอุยชาวาลายีโดเด
ลอง
เอลาเต
เพื่อนกูมาอ้าวเห็นไหมครับ
ไปกินอาหารเหนือ
สปาว
สปาอะไร
แน่ใจเหรอว่านี่ปืนใหญ่
ไก่เหรอ
โอ้โหบ้านที่แสนงาม
ไอ้ยิงปืนใจท่านบอก
ลาก่อนเพื่อน
คุณได้เปิดหมอบไหมเนี่ย
ลาก่อนเพื่อน
เปิด ใช่ไหม
บุ้มว้า
แม้อ่านนะ
ไททันบุก
ลาก่อน
ไททันบุก กูขึ้นมาได้ยังไง
ไอ้มันลงดีวะ
เสียงดังชี้เป่ง
อะไรครับคุณเป็นอะไรเมื่อกี้ครับ
เกิดการอาละวาดเกิดขึ้น
อย่า วันดีเพื่อน
สวัสดีเฮียอะไรกูจะ
โอ้โหกำแพงเรา
เฮ้ย
ลาก่อนเอาไปด้วย
เว้ย
อะไรหนีมันนะครับ
เราจะมาหนีไททันกันนะครับ
ธิดาเฮมันวัว
Hello my friend
วู้
Hello my
เดี๋ยวพวกกูลงมึงนี่
เฮ้ย ยงสำเนียง
ใครตายด้วยซอมบี้
มึงไง มึงเลยตาย
โอเคครับเราจะถ่ายทำให้ตายนะครับ เทพธิดาเฮมันว้าว
โอ้โห ชิป
เป็นไง
แล้วกูจะขุดทำเพื่อ
ตายเลย โอ้ยโง่เอ้ยมันก็ไม่ดูเนี่ย
ตรงไหนที่มันจะมี โดดลงแม่งเลย
โอเค
เมื่อไหร่มึงจะเปิดหน้าให้คนผู้ชมดูเนี่ย
เป็นไงกูรอด
ยังเปิดหน้าไปแล้วแต่ไม่เต็มนะครับก็ใส่ผ้าปิดปากนะครับ
ตาย
มึงใช่เลยเนี่ย
อ๋อ กลัวเขาเห็นอันนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับเพื่อนกูตามมาแล้ว
ก็ใส่หมวกด้วยครับ
เย้ว้า
และซอมบี้ก็ตามติด
ว้า
เขาเป็นชาวนาหรือชาวไร่นะครับโอ้โหเอาละครับเอาละครับเพื่อนมึงไปเอานึกว่าจะตีกู
นั่นไง
เอา
เฮ้ยขึ้นละ
เอาถูกมานะ
ปามส้มบีส้มบี
เฮ้ยอย่าออกสำเนียงอีสาน
ส้ม
บี
เบ
ขอหมวดเคทีฟด้วย
เฮ้ยอีสานกระจายอะ
ขอหมวดเคทีฟด้วยงานนี้กูอยากบึ้มอ่ะ
โอ้
เอองานนี้กูอยากบึ้ม
เห็นของเยอะๆจางๆแบบนี้กู
แอบ
โอ้โหแม่ง
กูก็ตายนะ
มึงใส่หมวกมาหาพ่อง
โอ้ยแม่งเอ้ย
ปามึงดูอะไรข้างหลังมึงน่ะ
แม่งเอ้ย
อะไรอะ
ข้างหลังซอมบี้
มึงดูมันใส่หมวกพี่
กูมึง
โอ้โห มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้อา
Hello baby ทำไมกูไม่ตก
เดี๋ยวเราจะไปหาเอเลนกันนะฮะวันนี้ เรามีแขกรับเชิญนะเป็นเอเลนนะ
อะไรวะ
กูคือเอเลน
เดี๋ยว จำได้ว่ามึงชื่อโคดากอนไม่ใช่เหรอไม่ได้ชื่อเอเลนนี่
อะไร
โอ้ห้ำเกือบถูกเหล็กนะ
อะ
อะไรมันตก
โอ้พูดอะไรไม่รู้จักคิด
เอาละนะครับก็
มึงก็ด่ากูตกลงมา
สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับก็
What the
ถ้าใครอยากดูคลิปของทั้งหมดนะครับก็เขาจะบอกชื่อช่องของเขานะครับก็บอกมาเลยครับทุกคน
กูไม่มีช่อง
กูไม่มีหมวก
ของผมนะครับ PKTV นะฮะก็จะเป็นช่องในอนาคตนะฮะรอเอาฮะ
อ้าว ในช่องปัจจุบันของมึงเลย
ช่องปัจจุบันนั้นยังไม่ได้สร้างนะฮะ
เราก็ไปเอาของเราดิครับ
โอเค
นั่นไงนั่นไง
เอาละครับก็ทุกคนก็ไม่มีช่องกันนะครับแล้ว
ไข่ซอมบี้ไปไหนอะ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีไม่ใช่ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ลา อย่ามันมาแล
ไป้แล้วครับก็สวัสดีครับทุกคนนะครับไปแล้วเย้บ๊ายบาย
ว วิ่งกระจาย